เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงสวนเด็ดเอ็ดตะโร สวนเด็ดวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเข้าสวนทุเรียนกันค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็แน่นอนว่าที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่นะคะเขามีทุเรียนที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือทุเรียนป่าละอูค่ะใครนะคะที่ชอบกินทุเรียนนะคะแน่นอนว่าทุเรียนป่าละอูนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในทุเรียนที่มีชื่อเสียงเรื่องของรสชาติที่ดีมากๆวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาตัดทุเรียนกันสดๆถึงสวนเลยนะเจ้าของสวนตอนนี้พร้อมแล้วนะคะต้นทุเรียนที่เราจะตัดก็รออยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดทุเรียนป่าละอูกันค่ะ สวนที่เรามาตัดวันนี้นะคะเป็นสวนของพี่โตซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม
จ้ะ ค่ะค่ะ
สหกรณ์เนาะ
ค่ะ
ของเราคือมีหลายเจ้าไหมคะที่แบบ ปลูกทุเรียนเข้าสหกรณ์
ประมาณห้าสิบส่วน
ห้าสิบสวน
จ้ะ
ที่เขาว่าทุเรียนป่าละอูแบบดังๆอร่อยๆนี่ก็คือหมอนทองไหมหมอนทอง
หมอนทองอร่อย
ทุเรียนเนี่ยปลูกอ่ะก็สำคัญแล้วนะ
ครับ
ตอนตัดนี่ยิ่งสำคัญเพราะว่าต้องคนตัดเป็น
ใช่แล้วคือว่าทำมาดีทุกอย่างจะมาตายตอนท้ายไม่ได้
แบบตัดไปตัดอ่อนตัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมนะคะ
ตอนท้ายตัดอ่อนใช่ครับใช่ ขั้นแรกเจ้าของสวนต้องจดตั้งแต่ดอกบานประมาณต้องให้เกินร้อยยี่สิบวันไป
ค่ะ
ถ้าเกิดเราแบบของของเราเนี่ยอย่างน้อยคือต้องสักร้อยสามสิบขึ้นสามสิบห้าวัน
อืม คือเราตัดทุเรียนที่
เพราะเราขายในประเทศ
ค่อนไปทางแก่นิดนึงอ่าแล้วเราขึ้นไปเห็นบอกว่าต้องเคาะด้วยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ ต้องเคาะต้องดูดูเช็คหนามว่า ถ้าเกิดมันยังเขียวอยู่แสดงว่ามันยังไม่ได้ครับ
อ๋อหนามเขียวก็ไม่ได้
เพราะว่ามันออกต้นหนึ่งเนี่ยมันมันรู้ว่าบานจริงแต่มันจะจะไล่บานไปไม่ห่างกันอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงจะบานหมดต้น
มันไม่เท่ากันเนาะ อืม
เราต้องเอาที่มันมันบานก่อน
ก็คือต้องทยอยตัดเพราะเขาทยอยสุกเนาะ
ต้องทยอยตัด สามมีดนะครับ
จ้ะ
ต้นหนึ่งถึงจะหมด
ประมาณสามครั้งสามรอบในการที่จะตัดได้
สาม สามรอบครับ
ไปแล้วค่ะตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะคะ นี่พออีกคนขึ้นไปนะคะอีกหนึ่งคนจะต้องรอข้างล่างเพื่อรับทุเรียนคือตัดกันแบบลูกต่อลูกเลยเนาะ ไปแล้วนะคะเริ่มตัดลูกแรกแล้วนะคะนี่จับด้วยข้อมือพอตัดแล้ว
มีหนาม ใช่ครับ
แล้วก็ ปล่อยลงมาเลยปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่ ลูกนี้นะคะเป็นทุเรียนป่าละอูลูกแรกที่เราตัดลงมาลูกใหญ่มาก พี่เขา จับได้ไงอะตอนตัดอะหนักมากเนี่ยอย่างนี้ประเมินเบื้องต้นนี่อยู่ในเกรดไหนคะเนี่ย A เนาะ
เอ ครับ
เกรด A ลูกใหญ่มาก ปึ๊บ โหคือดูต้องดูทุกลูกเลยเนาะก่อนตัดเนาะ ต้นนี้ได้มาประมาณห้าลูกนะคะ แล้วแต่ละลูกคือแบบ ใหญ่มากห้าลูกนี่คือจะเต็มเข่งอยู่แล้วอะ ภายในสวนทุเรียนนั้นนะคะ เกษตรกรจะไม่ได้ปลูกเฉพาะพันธุ์หมอนทองอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าจะมีการปลูกทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆแซมด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวงมณีก้านยาวหรือว่าชะนีนะคะ นั่นก็เพื่อให้เกิดความหลากหลายในการผสมเกสร ซึ่งก็ส่งผลต่อการติดผลดีของทุเรียนนั่นเองค่ะ ของพี่โตนี่ปลูกทุเรียนมาสักกี่ปีได้แล้วนะคะ
สิบสี่แหละสิบสี่จ้ะแล้วก็มีสิบปีหกปีมีหลายรุ่นแถบลงไป
สิบสี่สิบสี่ คือมีเป็นรุ่นๆไป
จ้ะมีหลายล็อก
ก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะปลูกทุเรียนนี่เราปลูกอะไรมาก่อนคะ
ปลูกถั่วปลูกแตง
ปลูกถั่วปลูกแตง แล้วทำไมถึงมาเริ่มปลูกทุเรียนกันพี่
อ่า ก็มันเป็นไม้ยืนต้นแล้วก็ในหลวงเข้าเสด็จมาสนับสนุนอะไรพวกเนี้ย
อืม ในหลวงรเก้าใช่ไหม
เข้ารเก้า
อ๋อ
เข้าโครงการสหกรณ์อะไร
อืม
เราไม่ต้องไปเล่ไปอะไรพวกเนี้ย
อืม
สหกรณ์เขาคอยหาออเดอร์อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
จ้ะ
อย่างวันนี้ที่ตัดก็
เอาเข้าเข้าสหกรณ์ใช่
ส่งเข้าสหกรณ์เหมือนกันอืมเมื่อกี้ต้นแรกนี่ห้าลูกใหญ่ๆแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ๆเขาไปดูต้นต่อไปแล้วนะขึ้นแหละ ไปไปต้นนู้น พี่ตึ๊กอย่าเพิ่งโยนนะพี่ตึ๊ก ลูกนี้น่าจะประมาณสองโลไหมคะ
ใช่ครับมาสองโลสอง
สองโลสอง อ้าวเก่งเก่งเก่ง อ้าวเก่งเก่งเก่ง มันเบาหรอถ้าเจอลูกแรกนี่ป่านี่ลากดินเลย จุดเด่นของทุเรียนป่าละอูมันประมาณไหนพี่ เช่น กลิ่นไม่แรงหรือเปลือกบางหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็เปลือกบาง
เปลือกบาง
เนื้อก็สวยเหลืองสวย
เนื้อเหลืองสวย
กินไม่ฉุน
กลิ่นไม่ฉุนกลิ่นไม่ค่อยฉุน
กินไม่ฉุนกินหวานมันมีสามรส
อร่อยไปหมดว่างั้นเถอะ <laughs> โอเค
อร่อยไปหมดของปลาละอูอร่อย
อ่ะ แต่อันนี้ยังไม่สุกนะคะ วันนี้เป็นทุเรียนตัดใหม่ๆเนาะ
ยังยังไม่สุก
แป๊บนึงอย่าเพิ่งโยนนะคะ จัดระเบียบสังคมก่อน โอเค หนึ่งสองสาม นี่ค่ะ อีกหนึ่งลูกสวยงาม หมอนทองป่าละอู เก็บมาแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้น่าจะได้สักประมาณสิบกว่าลูก เดี๋ยวเราจะชิมทุเรียนป่าละอูกันที่ในสวนนี่แหละ มีลูกที่พี่โตเก็บเอาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็เขาสุกได้ที่แล้ว เพราะว่าพวกนี้ทุเรียนตัดใหม่ๆนี่จะยังกินไม่ได้นะคะ แต่ว่าพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมส่งถึงบ้านด้วยเนาะ แต่เดี๋ยวโนชิมให้ดูก่อน นี่เป็นทุเรียนที่ทางพี่โตเตรียมไว้ให้นะคะ ประมาณตัดมาแล้วสักสองสามวันไหมพี่โต
สองวัน
สองวัน ลูกนี้จริงๆก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเราขายทางกลุ่มเนี่ย เราจะไม่ใช้ไซส์พวกนี้ขายเนาะ เราจะขายแบบ
ก็ขายได้ เขาก็เอาอีกแหละ แต่เป็นอีกเกรดหนึ่งก็เป็นอีกเกรดหนึ่ง
ก็มีเหมือนกันใช่ไหมอ่า คือแล้วแต่คนชอบปึ๊บ มาแววนะคะ นี่ นี่คือสีของเขาเลย อ่ะ นี่เป็นสีของทุเรียนหมอนทองป่าละอูนะคะ แต่ว่าเราเลือกผ่าลูกเล็กเนาะ กลิ่นแบบบางมาก มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กลิ่นไม่ได้แรงเลย แล้วก็สีเขาก็จะเป็นสีออกเหลืองไม่ได้เข้มมากนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อแบบกรอบนอกนุ่มใน เขาบอกว่าที่เนี่ยได้ทุเรียน จี ไอ ด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ทุเรียน จี ไอ ก็คือเป็นทุเรียนที่เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของป่าละอูเลย ก็คือเป็นพื้นที่เฉพาะของเขาเนาะ
ค่ะ
ของเราความอร่อยนี่ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของลักษณะพื้นที่ด้วยถูกไหมคะ
พื้นที่ด้วย
อากาศ
อากาศด้วย
อากาศ พออากาศดีทุเรียนก็เลยอร่อย <laughs> ชิมแล้วนะคะ อืม อันนี้เป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ คือข้างนอกกรอบเลยนะคะ แต่เนื้อข้างในคือนุ่ม หวาน หวานมากด้วย หวานมาก แล้วก็ออกมันๆ นี่ นี่แกะให้ดูนะคะ ปั๊บ เม็ดเขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สี่เม็ด สี่เม็ดเขาจะไม่เข้มมาก เป็นสีของเขาเองเราเลือกแบบกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ ใช่
ซึ่งขนาดกรอบนอกนุ่มในหนูว่ายังหวานมากอะ
ค่ะ
ถ้าสุกกว่านี้อีกนิ่มกว่านี้นี่ก็คือแบบ
หวาน <chuckles>
หวานจัดเลยเนาะ อันนี้จะได้หวาน หวานและมันค่ะ และกรอบด้วย
ทุเรียนหมอนทองป่าละอูรสชาติหวานมันอร่อยนั้นนะคะ นอกจากเกษตรกรจะต้องดูวันเก็บตามอายุแล้ว ยังต้องคัดกันแบบลูกต่อลูกตั้งแต่บนต้น เพื่อให้ได้ทุเรียนแก่ที่มีคุณภาพดีค่ะ ทุเรียนลูกโตๆแบบนี้นะคะ เกษตรกรจะตัดและก็ส่งไปให้กับสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่ ซึ่งทางสหกรณ์นั้นจะรับซื้อผลผลิตทุเรียนจากสมาชิกค่ะ
ทุเรียนวันนี้ที่ตัดนี่จริงๆก็นอกจากสวนของพี่โตก็จะมีหลายเจ้าใช่ไหมคะ
วันนี้มี อ่า ยื่นส่งมาประมาณ เจ็ด ส่วนค่ะ ที่จะนำเข้าสหกรณ์วันนี้ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อย่างนี้คือเราแบบมีการประกันราคาหรืออะไรยังไงไหมพี่บัตรเล่าให้ฟัง
เรื่องราคาของสหกรณ์ก็ อ่า ประกาศรับซื้อในราคาที่ค่อนข้างสูง เพราะเรา เราเน้นเรื่องคุณภาพ แล้วก็มีการ อ่า วางแผนเรื่องการตลาดปริมาณต่างๆ เพื่อกระจายสินค้าให้กับเกษตรกรของเรา
อืม
เมื่อสหกรณ์มีผลตอบแทนก็คือผลกำไรออกมา ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตาม
ค่ะ
มันก็จะส่งผลไปถึงเงินปันผลของสมาชิก
คือสมาชิกเนี่ยได้ขายทุเรียนด้วยแล้วก็ถ้าขายดีก็มีปันผลกลับคืนไปอีก
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้มาที่สหกรณ์นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เขาจะรับซื้อทุเรียนป่าละอูจากชาวบ้านที่เป็นสมาชิก นี่ก็คุณรู้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมพี่ปัด
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนสมาชิกเหมือนกัน
กี่ลูกคะวันนี้ สามสิบเอ็ดลูก
สามสิบเอ็ดลูก
และพอมาถึงสหกรณ์ต้องคัดอะไรบ้างคะพี่ปัด
ค่ะ ก็รูปทรงชั่งน้ำหนักเพื่อคัดเกรด เอ บี ซีค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ค่ะ ก็เราจะมีกำหนดเกรดอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้
คือเกรดเนี่ยเกี่ยวไหมว่าต้องเป็นน้ำหนักหรือว่าเป็นลักษณะของลูกการแบ่งเกรดอ่า
เกี่ยวด้วยค่ะ ลักษณะของลูก ลูกกลมเข้าอยู่เกรด A ค่ะ แล้วก็ทดสอบน้ำหนักว่าอยู่ในโซนเกรด
อ๋อ
A ไหม
อืม
ทุเรียนหมอนทองเกรด A ที่พูดถึงนี้นะคะ เป็นทุเรียนที่มีลักษณะพูเต็ม รูปทรงสวย น้ำหนักนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ด กิโลกรัมต่อลูกค่ะ ที่สหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่นี้นะคะ จะมีการคัดแยกแบ่งเกรดทุเรียนออกเป็น สาม เกรด นั่นก็คือเกรด A เกรด B แล้วก็เกรด C ค่ะ ซึ่งแต่ละเกรดนั้นนะคะ ต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันแค่เรื่องของขนาด น้ำหนัก แล้วก็รูปทรงเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของรสชาตินั้นอร่อยเหมือนกัน แล้วก็ไม่แตกต่างค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุเรียนหมอนทองป่าละอูที่จำหน่ายผ่านทางสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่นั้น เป็นทุเรียนที่ไม่มีการป้ายยาค่ะ ซึ่งทุเรียนที่พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ทางสหกรณ์นั้นจะมีการติดสติกเกอร์เพื่อให้ข้อมูลกับลูกค้า บ่งบอกในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ รวมถึงเป็นการการันตีว่าเป็นหมอนทองป่าละอูแท้ที่จำหน่ายผ่านทางสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นทุเรียนที่ผ่านการคัดแยกมาแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นทุเรียนที่ขายผ่านสหกรณ์เนี่ยเราก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะสติกเกอร์รับรองทุกผลค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่ามีบ่งบอกชื่อสหกรณ์นะคะ มีเบอร์ติดต่อ
ใช่ค่ะ
มีรหัสสวนด้วย
ถูกต้องค่ะ วันเก็บเกี่ยวแล้วก็ปริมาณน้ำหนัก
วันเก็บเกี่ยว ค่ะ
ค่ะ
อย่างถ้าเกิดว่าตัดวันนี้ปุ๊บเนี่ยอีกสักกี่วันน่าจะทานได้
โดยปกตินะคะจะไม่เกิน เจ็ด วันค่ะ
ค่ะ
ของทางสหกรณ์นะคะจะมีคู่มือไปให้ค่ะ อันนี้ค่ะเรื่องเลยอ่านก่อนแกะค่ะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นใบแนะนำไปให้
ค่ะ ใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอยเราอยากสั่งทุเรียนป่าละอูแท้การันตีคุณภาพทุกลูกเลยนะคะ ซื้อผ่านสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่ได้เลยเนาะทุกลูกการันตีหมดเนาะแล้วก็ราคานะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเขาจะทำโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรโดยเฉพาะก็คือ
ใช่ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท กิโลละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นราคารวมส่ง
ทุเรียนป่าละอูรสชาติดีการันตีคุณภาพโดยสหกรณ์นะคะ ใครที่ดูแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ สามารถที่จะสอบถามได้ตามเบอร์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ หรือทักไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook ของทางสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่ได้เลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นนั้นเราย้ำกันอีกทีว่าเป็นราคาพิเศษสำหรับแฟนรายการ ก็คือกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นราคารวมส่งค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจะหมดเขตวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หรือถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่แล้ว แล้วก็อยากมาซื้อทุเรียนกันถึงถิ่นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อได้ที่สหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่อยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เลยค่ะ มาแล้วจ้ากับแคมเปญ
สิงหาเรื่องเด็ดโหวตเอ็ดตะโล
หาเรื่องเด็ดโหวต ชวนแฟนๆ เรื่องเด็ดตะโลโหวตโพลคำถามใน สามสิบสี่ เอช ดี แอป
แจกรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ จำนวนหนึ่งคัน
พิเศษไปที่บูธอมรินทร์ทีวีงานบ้านและสวนแฟร์ Shopping Week แจกอีกหนึ่งคัน รวมมูลค่า เก้าหมื่นห้าพัน บาท
ซิ่งมาโหลดโหวตไปด้วยกัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหลดฟรี โหวตฟรี มีรางวัล
สนับสนุนโดย Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ทุกทิศทั่วไทย เชื่อใจที่หนึ่ง